หลายวันก่อนนะครับซินแสหมิงได้อธิบายในเรื่องของโหงวเฮ้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของปาก นะครับ มี FC ถามกันมาอย่างมากมายทีเดียวนะครับ จึงถือโอกาสนะครับมาตอบให้ฟังนะครับ ให้ทั่วๆกันเลยตรงนี้นะครับ มีถามกันมามากว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของไฝว่าไฝที่อยู่ที่หูเนี่ยเป็นไฝที่ดีหรือไม่ ผมขอตอบตรงนี้เลยว่าไฝที่หูที่ใบหูนะครับ จะเป็นข้างขวาหรือข้างซ้ายก็ได้ เป็นไฝที่บ่งบอกถึงสติปัญญาที่ชาญฉลาดหลักแหลม นะครับ เป็นคนที่เฉลียวฉลาดและเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณคน และสิ่งเหล่านี้นั่นเองนะครับ ส่งผลให้คนที่มีไฝอยู่ที่ใบหูนั้น ชีวิตจะมีความสำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรือง ปราชญ์นะครับ โงเห้งตั้งแต่โบราณเขาเปรียบเทียบไฝเนี่ยเหมือนกับดอกไม้ที่เกิดอยู่นอกสวน แต่ก็สามารถที่จะเอามาใช้นะครับ บอกและพยากรณ์ความหมายของไฝนั้นๆได้ ฉะนั้นนะครับถ้าใครที่มีหูที่หนาหูที่สวยอยู่แล้ว แล้วคุณมีไฝที่ใบหูหรือติ่งหูหรือตรงตำแหน่งตรงไหนก็ได้ที่หูนะครับ บ่งบอกเลยว่าคุณมักจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี แล้วก็ไฝตรงนี้แหละนะครับ จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้ จากที่คุณได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง สำคัญนะครับ บางคนเป็นคนเก่งมีความสามารถ แต่ในชีวิตไม่ค่อยมีใครเห็นด้วย ไม่ค่อยมีใครสนับสนุน ผิดกับบางคนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่มักจะมีคนสนับสนุนนะครับ มักจะมีคนให้เกียรติ ไปไหนก็มีแต่คนรู้สึกอยากจะผูกมิตรไมตรีด้วย นี่คือความหมายที่ซินแสหมิงนำมาบอกให้ฟังนะครับกันแบบชัดๆตรงเนี้ย นะครับ ไฝที่ใบหูนะครับ เป็นไฝที่ดีมากๆนะ จริงๆแล้วไฝบนใบหน้าเนี่ย หรือที่ใบหู ไฝทั้งหมดบนหน้าเนี่ยน้อยมากๆที่จะเป็นไฝที่ดี ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดนะครับดูจากไฝแล้วเนี่ย มันไม่เยอะหรอกที่จะเป็นไฝที่ดีหรือเป็นมงคล แต่ไฝที่ใบหูขอย้ำว่า เป็นไฝที่ดี เป็นไฝที่เป็นมงคล ชีวิตจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างตลอด นั่นจึงเป็นที่มาของคนที่มีไฝในลักษณะนี้นะครับ สามารถนำพาตัวเองให้มีความสำเร็จและร่ำรวยได้ จริงๆโหงวเฮ้งคือการดูทั้งหมดของใบหน้า นะครับ ซินแสหมิงยังดูไปถึง ท่าเดินต่างๆนะครับ ต้องบอกว่าตะโพกอย่างเงี้ยก็มีความหมายทางโหงวเฮ้ง ขาอย่างเงี้ยก็มีความหมายทางโหงวเฮ้ง แต่ไฝที่ผมบอกนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะหยิบยกมาอธิบาย และถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีโหงวเฮ้งใบหน้าที่ดีด้วยแล้ว และมีไฝที่ใบหูด้วย ชีวิตประสบความสำเร็จนำพาตัวเองไปให้สำเร็จรุ่งเรืองแน่นอนนะครับ โชคดีครับ